สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง อย่าลืม สี่ หนึ่ง นะคะ สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด นะคะ สี่ หก แปด สี่ หก สอง เด้อ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ หนึ่ง กับ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า หรือเพื่อนๆจะรูดเราก็ได้นะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สี่ หรือ หรือ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด วันนี้เน้นเจ็ดกับสี่เด้อ หนึ่ง สี่ เจ็ด นี่แหละนะ สามตัวนี่เนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อนะ ทั้งสองแนวทางนี้นะคะ ชอบสลับกันออกบางวันก็ดาวโจนส์มาเข้าสามตัวทั้งดาวโจนส์วีทั้งดาวโจนส์ วันนี้ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น แต่เราไม่ก็รู้ว่าอันไหนมันจะเข้าอันไหนเด้อแต่เลขมันมาแนวทางเดียวกันนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เด่นเจ็ดกับสี่นะ